นี่ละกี้ยิมีเลจอยเอยะยิมีปกญาพูละ
เอ๊ะทำไมถึงอยากเป็นนักการทูต
เริ่มตั้งแต่ตอนที่เกิดเลยครับนั่นผมนึกว่าผมจะได้เป็น stand-up comedian
อ๋อเหรอ
แต่พอแฟ
หน้าตาให้นะ
อ๋อขอบพระคุณมากครับ
คนที่เคยเห็นใช่ไหมคะก็จะค่อนข้างถูกผลิตตามว่าคนที่อาจได้การทูตเนี่ยมักจะจบจากจุฬาธรรมศาสตร์ถูกไหมคะแล้วพอดิวเข้ามาในกระทรวงอ่ะก็คือเราจะเห็นได้เลยทุกคนอ่ะมาจากหลากหลาย background มากไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาจบแค่2มนี้เท่านั้น
SpokesmanLive คุยรอบโลกกับโฆษกกต.
สวัสดีเอย่า
สวัสดีครับ
ดิววินนะครับวันนี้รีบมาเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องรีบไปหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวจะต้องมีไปอบรมนักการทูตแลกเข้ากันต่อ
อ๋อยังอบรมอยู่เนาะ
<laughs> อบรมเลยครับ
ครับแล้วครับแล้วทำงานเริ่มทำงานแล้ว
ใช่ครับ เช่นกันครับ
เรากำลังจะรับรุ่นใหม่นะครับนักการทูตแรกเข้ารุ่นใหม่นะครับก็อยาก คุยกับน้องๆแรกเข้ารุ่นล่าสุดเลยนะ
อืม
ว่าการคัดเลือกนักการทูตรุ่นใหม่ของเราเนี่ยจะหมดเขตรับสมัครวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับ มีคนสนใจถามเข้ามามากมายมีคำถามเยอะเลยเราต้องถามจากตัวจริงเสียงจริงถูกไหมนะครับ ทีนี้เดย่าดิวแล้วก็วินได้มาถึงคนกลุ่มแรกเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนๆอีก3คนเรามาคุยกันก่อนเลยนะ
โอเคครับได้ครับ
พี่จำน้องๆทุกคนได้หมดเลยนะครับแล้วก็
โอ้ขอบคุณมาก
พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็มองหาไม่ค่อยเจออยู่ที่ไหนกันก็ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะก็แต่ละคนก็มีที่มาที่ไปนะครับอยากให้ช่วยน้องๆเอย่า ดิววินช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ได้ครับ สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะครับผมชื่อนายเอยาจอรถครับชื่อเล่นชื่อเอยาครับ เอยาเป็นภาษาชาวเขากะเหรี่ยง แปลว่ารักฉัน love me ครับนี่ละกี้ยิมีเลจอยเอยา ยิมีปกญาพูละยิมวยปามีปกญาพูยแฮเลสวนพึ่งราชบุรีหมอ ยตาคุดูมาละแล้วยแฮดูบาซื้ออินนี่อินี่ หมอยชูกี ครับ ผมมาจากจังหวัดราชบุรีครับ ปัจจุบันอยู่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือไทก้าครับ
แล้วน้องดิวสวัสดีครับ
ดิชื่อดิวนะคะศิรธันศิริธัญวัฒน์นะคะก็เป็นคนโคราชค่ะก่อนหน้านี้จริงๆเคยได้รับทุนกพแล้วก็บรรจุที่กระทรวงมหาดไทยนะคะตอนนี้ก็สอบบรรจุได้เป็นนักการทูตปฏิบัติการที่กระทรวงการต่างประเทศตอนนี้อยู่ที่สำนักนโยบายและแผนค่ะ
สำนักนี้สำคัญนะ วินว่าไง
ครับสวัสดีครับผมชื่อวินครับทยุทธมงคลรัตน์นะครับ ก็จบการศึกษาด้านมนุษยวิทยามาจากมหาวิทยาลัย CU Denver ที่สหรัฐอเมริกานะครับเป็นคนนนทบุรีครับก่อนหน้านี้ก็ทำงานมาหลายอย่างครับเป็นทั้ง ลูกจ้างในกระทรวงก็เคยเป็นมาแล้วครับแล้วก็เคยเป็นทหารเกณฑ์มาด้วย <laughs> เช่นกันครับผม
คนฝั่งธนเหมือนพี่นะ
โอ้
วินพี่ก็โตฝั่งธน
แต่ ผม นนทบุรีฝั่งพระนคร
นนทบุรี เอาฝั่งพระนครคนละฝั่งกันถ้างั้น
พระนคร ฝั่งปากเกร็ดครับปากเกร็ด
นะปากเกร็ดคนละฝั่งนะ เอ๊ะทำไมถึงอยากเป็นนักการทูต คำถามแรกเลยเอยาก
ได้ครับผมสำหรับผมก็อาจจะต้องย้อนกลับไป นิดหนึ่งตอนสมัยหนุ่มๆไม่ใช่สมัย <laughs> ยังหนุ่มสมัยที่ยังเรียนม.ปลายครับท่านก็คือตอนนั้น คือเป็นช่วงที่เรียนกศน.พอดีแล้วก็มีเวลาว่างเยอะแล้วก็ตอนนั้นก็ทำอาชีพรปภ.อาชีพรปภ.มีเวลาว่างเยอะมากก็เลย วันหนึ่งก็ไปเจอรายการในทีวีรายการหนึ่งเกี่ยวกับ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นอาชีพนักการทูตครับเห็น ใส่สูทผูกเนคไทไปประชุม เดินทางแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับก็ดูว่าผมก็ดูว่าเป็นแรงบันดาลใจ วันหนึ่งอยากจะทำแบบนั้นที่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ ก็เลยผมก็เลย เริ่มสะสมความรู้ เริ่มอ่านหนังสือภาษาอังกฤษช่วงนี้เรียนกศน.พอดีครับ
อ๋อครับเรียนมากศน.ด้วย
ครับผม
การศึกษานอกโรงเรียนเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวกลับมา
ได้ครับ
ว่าไงดิว
ของดิวก็อาจจะแบบค่อนข้าง
เป็นยังไง
simple หน่อยค่ะไม่มี อะไรมาก
What's your story?
<laughs> ก็คือเหมือนจริงๆแล้วค่ะคุณแม่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเราก็เลยมีความแบบชื่นชอบภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็กๆแล้วแบบคุณแม่คอยปลูกฝังให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออเราชอบงานที่น่าจะได้ใช้ภาษานี้เยอะแล้วก็ได้พบเจอผู้คนจากต่างประเทศนะตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอโตขึ้นมาได้เรียนรู้ว่าเออตำแหน่งนักการทูตเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปเป็นตัวแทนประเทศในการเจรจากับประเทศอื่นติดต่อเจริญความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเอ้ยแหละน่าจะเป็น perfect fit ของเราก็เลยเป็น dream job ตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆแล้วค่ะ
อ๋อคือเป็นอาชีพในฝันเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
อยากทำมาก
ใช่ค่ะ
อ๋ออ้าวเดี๋ยวรู้จะเป็นอย่างในฝันจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดู วินว่าไง
ครับของผมเริ่มตั้งแต่ตอนที่เกิดเลยครับเพราะว่า
ฮะ
ตอนเกิดคุณหมอตรวจดวงแล้วเช็คว่าจะได้ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการพูดจาเจรจาครับแต่ตอนนั้นผมนึกว่าผมจะได้เป็น stand up comedian
อ๋อเหรอ
<laughs> แต่พอแฟต
หน้าตาให้นะ
อ๋อขอบพระคุณมากครับ Fast forward มาพอตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศนะครับก็ได้มีโอกาสด้านการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะครับทำงานด้านเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้วเราก็ชอบตรงนั้นพอกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเข้ามาเป็นลูกจ้างที่กระทรวงก็ได้ทำตรงนี้ต่อด้านงานการทูตสาธารณะแล้วก็งานด้านซอฟต์พาวเวอร์เราก็เลยคิดว่าอยากจะ เข้ามาในสายอาชีพนี้เพื่อที่จะได้ทำตรงนี้ต่อครับในการสร้างภาพลักษณ์ประเทศ
พูดคำใหญ่คำโตมาหลายคำนะเดี๋ยวให้อาจจะอธิบายต่อนะครับ ทีนี้แต่ว่าก่อนสอบเนี่ยนะน้องๆที่เขาดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาอาจจะสนใจว่าก่อนสอบเนี่ยเราทุกคนก็มี อาจจะมีความกังวลนะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับน้องเอย่าก่อนเลยนะมีความกังวลไหมครั้งสอบครั้งแรก
จริง สำหรับผมรอบนี้เป็นรอบที่สอง ครั้งแรกก็ถือว่าสำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างยากเพราะว่า ไม่ได้มีความรู้ด้าน IR มาโดยเฉพาะแต่ก็เลย กังวลในเรื่องของความรู้ด้าน IR เพราะไม่ได้จบสายนี้มาโดยตรงแต่จริงๆแล้วผมก็เลย ไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์หนังสือพิมพ์ทั่วๆไปแล้วก็อ่านบทความจริงจังทุกวันครับก็คือนี่คือเรื่องที่ผมกังวลคือเรื่องที่จบไม่ตรงสาขา ก็ เลยมาลองสอบดูครับ
เดี๋ยวเอย่าสาขาอะไรนะอีกที
บริหารธุรกิจครับ
บริหารธุรกิจนะครับ กระทรวงต่างประเทศเขารับเฉพาะ รัฐศาสตร์หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เขารับยังไงสาขาอะไรบ้างไหน เล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าจำได้จากที่ประกาศนะคะเขียนไว้เลยค่ะว่าทุกสาขาที่กพรองรับเพราะฉะนั้นจบจากอะไรก็คือเป็นนักการทูตได้แน่นอนค่ะ
ดิวก็ได้
ครับ
เรารับทุกสาขานะครับเรารับทุกสาขาใช่ไหมดิว
ใช่
แล้วดิวมีความกังวลใจอะไรไหมเวลาก่อนมาสอบ
ก็ข้อกังวลของดิวนี่ก็น่าจะเป็นหลักๆน่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพอะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันมีมิสที่แบบส่งต่อกันมาเยอะมากเราได้ยินเขาเล่ากันมาต่อกันเยอะๆเนาะแบบว่า เนี่ยไม่ใช่เราไม่ได้เป็นตรงไปตามแบบนอมของสังคมเนี่ยเราจะเข้ามาได้จริงหรออะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบถูกฝังมาเลยเราก็เลยเกิดการแบบตั้งคำถามตัวเองว่าเราจะเป็นนักการทูตได้จริงไหมแต่ว่าพอได้เข้ามาจริงๆผ่านระบบทั้งการสอบอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยจนได้บรรจุเนี่ยก็พบว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เป็นความจริงเลยค่ะทุกคนแบบ supportive มากเป็นสังคมที่แบบว่าให้การต้อนรับเราอย่างดีมากๆมันเป็นแค่ชุดความคิดที่แบบถูกส่งต่อกันมาผิดๆเท่านั้นเองก็เลยแบบจริงๆก็อยากฝากให้คนที่มาจากกลุ่มแบบ LGBT เหมือนดิวอะค่ะว่าอยากให้ทุกคนแบบ ไม่ต้องกลัวนะ กระทรวงเนี่ย welcome เรามากก็ใครที่สนใจและเขามีข้อกังวลด้านนี้เนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ
กระทรวงต่างประเทศก็มีภาพชุดภาพความคิดที่ดิวบอกนะว่าคนข้างนอกเขาอาจจะมองเราเป็นภาพแบบหนึ่งนะครับ น้องๆแล้วก็พี่ๆทุกคนเราก็ต้องนำเสนอความเป็นจริงนะครับเราอยู่กันยังไงเราทำงานยังไงเราทุ่มเทขนาดไหนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะน้องดิว น้องเอย่าน้องวินด้วยนะเดี๋ยวจะถามวินหน่อยการเตรียมตัวก่อนการสอบเนี่ยนะแล้วกังวลไหมก่อนสอบนะครับแล้วกังวลและเตรียมตัวยังไง
ครับ ครับก็กังวลเหมือนกันครับก็จะเหมือนพี่เอย่าเราก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้จบ IR มานะครับตอนแรกเราก็ไม่ได้ ตอนที่เรียนอยู่มหาลัยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านักการทูตคืออะไร นะครับ แต่วิธีเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราไม่ได้จบมาสายนั้นมันก็ไม่ได้แปลว่าเราเสียเปรียบไปซะทั้งหมดนะครับเราก็อาจจะมีมุมมองบางอย่างที่เราเอามาจากสายเราได้แต่ว่าก็ต้องแสวงหาความรู้ ในด้านของการต่างประเทศที่เป็นความรู้จำเป็นมานะครับในส่วนนี้ก็ เตรียมตัวด้วยการฟังบรรยายต่างๆนะครับที่ทางผู้ใหญ่ของกระทรวงได้ไปบรรยายไว้ในที่ต่างๆนะครับรวมถึงการให้สัมภาษณ์ของ อดีตเอกอัครราชทูตต่างๆอย่างท่านเตชบุญนาคนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเตรียมตัวที่ เพราะเราทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ที่กระทรวงอยู่แล้วนะครับก็เตรียมตัวผ่านเนื้องานของเรานะครับในการตั้งใจทำงานให้เต็มที่ถ้ามีโอกาสอะไรที่ จะได้ทำโปรเจกต์พิเศษก็ทำเพื่อที่จะสั่งสมความรู้ครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการติดตามข่าวสารในบ้านเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ออกจากกระทรวงหรือว่าเป็นข่าวที่มาจากรอบด้านที่เกี่ยวกับบทบาทของไทยในเวทีโลกครับผม
ช่องทางการติดต่อ การติดตามข่าวของกระทรวงในทางไหนบ้างช่วยบอกให้พี่ชื่นใจหน่อย
โอ้ได้ครับ มีมากมายเลยนะครับมีทั้งเป็นช่อง โซเชียลมีเดียของ MFA เองนะครับของกระทรวงเองมีสรานรมเรดิโอนะครับมีและในนั้นก็จะมีรายการ SpokesmanLive เป็นรายการที่ดีมากนะครับจริงๆครับ <laughs> ได้มันได้เห็นรอบด้านนะครับได้เห็นทั้งคนจากฝั่งที่เป็น เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านมาพูดนะครับได้เห็นจากส่วนราชการอื่นของเรามาพูดหรือแม้แต่ว่าหน่วยเอกชนสตาร์ทอัพที่ล้วนแล้วมีแต่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศของไทยครับนอกจากนี้ก็จะมีช่องทางที่เป็นformal หน่อยก็คือทางเว็บไซต์กระทรวงที่จะติดตามด้านข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆได้ครับผม
อยากจะบอกน้องๆเอย่าดิวรู้ไหมว่า Twitter เราติดอันดับ ค่อนข้างต้นๆของประเทศของหน่วยราชการนะครั้บ
โอ
Facebook เราด้วยนะครับก็ติดอันดับเช่นเดียวกัน TikTok นะครับก็ติดอันดับสูงน่าจะสูงที่สุดนะ TikTok นะครับเพราะทีมงานเราเข้มแข็งสร้างสรรค์มากต้องการคนรุ่นใหม่ไฟแรงมาช่วยนะครับ มีคำถามเยอะเหมือนกันว่าเวลาเรียนเนี่ยก่อนจะสอบเข้าเนี่ย ต้องจำเป็นไหมต้องจบจากจุฬาธรรมศาสตร์อย่างเดียวอะไรเงี้ยน้องๆในรุ่นเข้ามานี่มีจบจากที่ไหนกันบ้าง
อ๋ออันก็ เอา
เอย่าก่อน
อย่างผม ไม่ได้จบจุฬาหรือธรรมศาสตร์ครับจบจากวิทยาลัยเซนต์เทเรซาเป็นวิทยาลัยเล็กๆที่อยู่นครนายกครับ แล้วก็จบปริญญาโทที่ม.กรุงเทพครับ ครับ
แล้วดิวจำเป็นไหมต้องจบจากจุฬาธรรมศาสตร์
ว่าไม่จำเป็นเลยค่ะ คือถ้า มันอาจจะ เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็น myth อีกหนึ่ง myth เหมือนกันคนที่เคยเห็นใช่ไหมคะก็จะค่อนข้างถูกผลิตซ้ำว่าคนที่อาจได้การทูตเนี่ยมักจะจบจากจุฬาธรรมศาสตร์ถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วพอดิวเข้ามาในกระทรวงอ่ะก็คือเราจะเห็นได้เลยทุกคนอ่ะมาจากหลากหลาย background มากไม่ได้เป็นมีความจำเป็นเลยที่จะต้องมาจบแค่2มนี้เท่านั้น
ใช่
ทุกๆคนเนี่ยมาจากหลายมีเรื่องแบบว่า background ที่แตกต่างกันคนละสถาบันคนละอะไรเงี้ยแต่ที่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันทั้งหมดคือความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อกระทรวงทำงานเพื่อประเทศก็คือดังนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆเลยค่ะที่ต้องจบจาก2สถาบันนี้เท่านั้น
ครับก็ตอบได้เต็มปากเลยครับว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องจบจากจุฬาหรือธรรมศาสตร์นะครับ มันก็จะมีความคิดเพราะว่าบางปีเนี่ยบางคนก็อาจจะสังเกตว่ามี ผู้ที่สมัครเข้าได้จากจุฬาและธรรมศาสตร์เยอะนะครับแต่ก็อย่างที่ดิวว่าถ้าได้เข้ามาทำงานหรือต้องดูภาพรวมในการสอบทุกๆปีภาพรวมที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าข้าราชการในกระทรวงเราที่เข้ามาได้เนี่ยมีหลากหลาย background มากผมเองก็ไม่ได้จบจากจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ
ไอ้วินจบที่ไหนอีกที
ผมจบที่ CU Denver ครับอยู่ ที่โคโลราโดสหรัฐอเมริกาครับผม
CU Denver
จริงๆ ปีนี้ก็มีเพื่อนๆที่เขาสอบติดมาด้วยกันก็มีจากมหิดลจากศิลปากรเขาน่าหลาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หลายมากครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับก็มีความหลากหลายนะครับแล้วทีนี้คนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์คนที่จบจากต่างประเทศอย่างวินอย่างเงี้ยอย่างนี้จะมีข้อจำกัดไหมอาจจะไม่เก่งภาษาไทยอันนี้
ครับ
จะมีปัญหาไหมในเรื่องการเทียบวุฒิอะไรพวกเนี้ย วุฒิการศึกษาเอาวินแล้วกันวินก่อน
อืม ครับ การเทียบวุฒินะครับก็ ไม่ได้เป็นปัญหานะครับแต่มันก็จะมีขั้นตอนของมันนะครับก็คือเราก็จะต้องดูเพราะว่าในแต่ละประเทศที่จบมาเนี่ยการเทียบวุฒิก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอย่างของอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขาเองซึ่งหลักเกณฑ์เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับกพนะครับเรามาตรวจ ก็ผู้ที่สนใจสมัครสอบนะครับก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกพดูนะครับดูหลักเกณฑ์ของกพ แล้ว การเข้ามาสอบเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเทียบวุฒิมาก่อนที่จะมาสอบนะครับ มันก็จะมีกระบวนการของมันที่ทางเมื่อบรรจุแล้วเนี่ยทางหน่วยราชการเขาก็ไปดำเนินการให้กับทางกพนะครับแต่เพื่อมั่นใจก่อนสอบก็เช็คดูในเว็บไซต์ของกพแหล่งข้อมูลกพก็ได้ครับว่าถ้าจบมาจากสมมุติว่าประเทศจีนเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขาอเมริกาก็มีหลักเกณฑ์ของมันครับส่วนเรื่องภาษาไทย ก็เป็นหนึ่งในความกังวลเหมือนกันที่เมื่อกี้อาจจะลืมพูดไปเพราะว่าความที่เราไปอยู่เมืองนอกมาตั้งแต่เล็กนะครับ ภาษาไทยเราไม่ได้ว่าไม่ดีแต่ว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่ยัง ไม่ได้มีความเป็นทางการหรือไม่ได้มีความพลิ้วขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเรียนตามตรงเลยก็คือ ภาษาไทยที่จะใช้ในการทำงานในปัจจุบันเนี่ยมันต้องดีอยู่แล้วแต่อันนั้นมันจะมาเกิดขึ้นจากการฝึกในระหว่างการทำงานนะครับส่วนการสอบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องระดับสุนทรภู่นะครับ ก็แค่อยู่ในระดับที่สามารถเขียนให้เข้าใจได้ในสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร
อืม
ฟังเข้าใจว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรแล้วก็สื่อสารด้วยวาจากลับออกไปได้ครับ ไม่ซีเรียสว่าจะต้องพูดคำไทยทั้งหมดมีการใช้ศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษได้แต่ก็ใช้อย่างเหมาะสมนะครับใช่ครับ
แล้วกรรมการดุไหมเนี่ยเวลาสอบอ่ะดิว
กรรมการดุไหมเหรอคะ จริงๆต้องบอกว่าท่านอาจจะไม่ได้ดุแต่เรากลัวไปเอง
ใช่ใช่ครับ
มันก็จะมีความแบบว่าเราก็เหมือนแบบตัวเล็กๆตัวนิดนึงกันนะคะว่าอ๋อค่ะค่ะค่ะอะไรอย่างนี้แต่ความเป็นจริงคือท่านไม่ได้แบบว่าแบบไม่ได้มีความกดดันหรือเครียดอะไรขนาดนั้นนะครับน่าจะเป็นแบบเรามากกว่าที่คิดไปเองว่าแบบท่านดุอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บมาเจอกันทีหลังก็คือแบบว่า
เกรง
จริงๆท่านใจดีมากแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ
ๆใช่ใช่ครับ
อันนี้มาถามดิวอีกทีหนึ่งนะครับมีคำถามมาจากน้องๆนะครับทางช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ย เวลาสอบเข้ากระทรวงต่างประเทศเนี่ย เรื่องเกรดเนี่ยต้องเกรดต้องดีไหมเราดูกันยังไงครับ
ค่ะก็จริงๆก็ต้องบอกตามตรงว่าเกรดเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่เอามาจำกัดการรับสมัครกันนะคะถ้าใครที่ได้ดูประกาศรับสมัครของนักการทูตเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไม่ได้มีการกำหนดเกรดขั้นต่ำไว้เพราะฉะนั้นทุกๆคนเนี่ยสามารถสมัครได้แน่นอนดิวก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่แบบเป็นคนที่ไม่ได้เรียนเก่งอะไรนะคะตอนปีหนึ่งก็คือเข้ามาปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยได้ 2.58 ก็คือแบบยิ้มนะคะจะรอดไหมนะเราอย่างนี้แต่ยังรอดมาได้จนจบปี 4อะไรเงี้ยค่ะก็ได้เกียรติได้อะไรอย่างนี้แต่ว่า คืออยากให้ทุกคนโฟกัสกับการที่ว่า กระทรวงไม่ได้พิจารณาคุณสมบัติจากเกรดนะคะเกรดไม่ได้ reflect ถึงทุกอย่างกระทรวงมองหาคนที่มีความรอบด้านไม่ได้มีแค่ความเก่งทางวิชาการแต่ต้องเป็นแบบด้านมนุษยสัมพันธ์ดีมีไหวพริบปฏิภาณอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนโฟกัสกับความตั้งใจในการอ่านหนังสือสอบกับการเตรียมตัวสอบมากกว่าเพราะว่าเกรดนั้นอ่ะไม่ได้เป็นตัวที่ contribute กับเวลาสอบเลยอันนี้พูดเลยว่ามีผลเลยก็คือถ้าทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือดีๆตั้งใจ ฝึกพูดฝึกคิดดีๆอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะสอบติดได้แน่นอนค่ะ
อีกคำถามหนึ่ง กระทรวงต่างประเทศมาสอบเนี่ยต้องมีเส้นสายไหมถามเอย่าดีกว่า
เขาอย่าคิดเลยนะคะคำถามนี้
ไม่มีไม่มีครับเพราะว่าอย่างบ้านผมก็ เป็นคนต่างจังหวัดพ่อแม่ก็เป็นชาวเขากะเหรี่ยงครับ แม่เป็นกะเหรี่ยงพ่อเป็นกะเหรี่ยงอยู่แล้วครับ ก็อยู่แต่ พ่อแม่ผมยังพูดไทยไม่ค่อยคล่องเลยครับ คิดว่าไม่เกี่ยวกับเซนครับ
วิน ว่าไงเรื่องเส้นสาย
ไม่ ผมว่าไม่มีครับก็อย่างที่ รู้กันว่าก็มีคนที่ในกระทรวงเราบางคนที่มีพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่เคยทำงานกระทรวงมาก่อนนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เส้นสายนะครับเพราะว่ากระบวนการสอบของเรามีความสุจริตและมีความเข้มงวดมันก็จะมีอย่างเช่นบางคนที่อาจจะมีประสบการณ์อย่างผมเป็นลูกจ้างมาก่อนมันก็จะมีองค์ความรู้มามีทักษะมาบางอย่างนะครับไม่ใช่เป็นการใช้เส้นสายครับไม่มีครับแน่นอน
นี่กระบวนการในการสอบเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนถูกไหมเอย่านะ คือกขค
ครับผม
ถูกไหม เอย่าจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหม ภาคกนี่เป็นยังไง
ภาคกอก็จะเป็นคำถามกว้างๆครับช่วงเช้าจะเป็นการวัดความรู้ทั่วไปช่วงบ่ายก็จะเป็นการวัดความรู้ด้านภาษาอังกฤษครับส่วน ช่วงเช้าความรู้ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นความรู้ ในหลากหลายมิติมากทั้งในมิติสังคมเศรษฐกิจ วัฒนธรรมในภายในประเทศและต่างประเทศครับก็ ผมก็อาศัยตรงนี้เนี่ยจากคือได้ประโยชน์จากการที่ผมติดตามข่าวอยู่ทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์อ่านบทความต่างๆก็ได้ประโยชน์ในส่วนนี้มากครับ ส่วนช่วงบ่ายก็เป็นภาษาอังกฤษ ก็ไม่ได้ผมว่าก็ระดับหนึ่งก็ไม่ได้ยากมากครับ
ภาคกอมีเช้ากับบ่าย
ใช่ครับ
โอเคเรายังมีภาคขอภาคคอนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามมาอีกทีนะครับว่าภาคขอภาคคอจะเป็นยังไงต่อไปด้วยความติดตามด้วยความตื่นเต้นใจระทึกเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปไหนกันเนี่ยนะเดี๋ยวทำอะไรต่อ
เดี๋ยวต้องมีไปอบรมต่อครับอบรมนักการทูตต่อ
อบรมนักการทูตต่อ
ใช่ครับก็ใกล้เวลาแล้ว
ใกล้เวลาอ้าว
เข้าเดินสาย
โอเค อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
เพื่อนมาช่วยรับช่วงต่อแทนพอดี ขอส่งต่อนะคะเดี๋ยวเขาเรียนสาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฝาก
เดี๋ยวเราเจอกันในกระทรวงเนาะดีครับขอบคุณมาก
กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมล่ะครับกับการสอบภาคกที่เพิ่งจบไปแต่ยังมีรายละเอียดการสอบภาคขอและภาคคอรอทุกท่านอยู่ติดตามได้ในตอนต่อไปครับ
SpokesmanLive คุยรอบโลกกับโฆษกกต.